ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา ขายนะครับ ขายอ่ามิตซูบิชิ สิบหกแรงนะครับ นี่ สิบหกแรงนะครับสิบหกแรง ไม่ใช่สิบห้านะ สิบหกนะครับมิตซูบิชินะครับ พร้อมท่ออ่านี่ เครื่องยังร้อนเลยนะ เนี่ยหม้อน้ำดีนะครับ คัสซีสวยเฮ้ยไม่ใช่ หม้อน้ำดีครับเดินดีครับรับประกันได้เลยครับเพราะเพิ่งเปลี่ยนนะครับหม้อน้ำ ประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีสนิมบ้างนะ เพราะน้ำมันหยุดนะ แล้วก็ อะไรเกียร์ดีครับเกียร์แน่นทุกเกียร์ ไม่มีหลุดนะครับ อันนี้ พี จี ยู นะ พี ที ดูครับแน่นจึกจักจึกจักเลย พี จี ยู สี่ระดับนะครับ พี ที ยู เกียร์มี หนึ่ง สอง สาม ไปหน้าสามเกียร์นะครับ กับ รวมสี่เกียร์ถอยหลังนะครับนี่ก็กันเร่งมือนะครับ นี่ก็ เกียร์ไฮนะครับนี่นี่ตอนนี้อยู่เกียร์ไฮแล้วก็ เกียร์กลางนะครับนี่เกียร์กลาง เกียร์กลางมันจะหลุดหน่อยนะครับแต่ เป็นบางเวลามันไม่หลุดนี่ มันบางเวลามันหลุดบางเวลาไม่หลุด นี่มันเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้มันมีสลักอยู่ ก็นี่เกียร์เตาครับ มานานนี่เกียร์เตาเกียร์กลางเกียร์ไฮคือเร็วแล้วก็ ยกเล็บครับนั้นเลิกเล็บ ยกผ่าหลังนะไม่มีผ่าหน้ากันนี้ แต่ว่า เราขายเฉพาะ ตัวรถเปล่าๆนะครับ ตัวรถเปล่าๆประมาณ ห้า ห้าหมื่นห้านะครับ คันนี้ผมซื้อมา อ่าประมาณ แสน แสนต้นๆนะครับคันนี้นะนี่ขายห้าหมื่นห้านะครับ ยังถูกเลยนะ นี่ครับ เกานอกนะครับคันนี้เพลาเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยว ขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพนี่ นี่ไม่ใช่ยืมนะครับเป็นน้ำมันอ่าแป๊บมันไม่ค่อยชับไม่ค่อย สนิท เครื่องแห้งๆนะครับคันนี้ นี่ครับ อันนั้นที่ ที่เป็น เห็นน้ำมันน้ำมัน มัน นานเลยนะครับ มันตอนนี้ไม่มีนะดูครับเครื่องแห้งครับคันนี้ นี่ ดูครับ เครื่องแห้งจัดนะผมอยากบอกเลยนี่ ที่น้ำมันแบบนี้นะ ออกมาจากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย บิ๊กเอ็มนะครับคันนี้เนาะเออไม่ ผมเพิ่งเพิ่งบอกไป นี่ครับเครื่อง แห้งๆครับคันนี้ ดูครับ ขายได้เออ อ่ายังดีนะครับ ขายได้ นะ พาไปซื้อซื้อแล้วก็พาไปขายต่อก็ได้นะครับแบบนี้ นะ ราคา เป็นกันเองครับห้าหมื่นห้านะครับ ตัวรถเปล่าๆนะ พาไปอ่า บรรทุกพามนะครับนี่พวงมาลัยตามเองนะครับแต่ว่าก็ใช้ได้นานนะครับไม่มีปัญหา ดูว่า เบากว่า power อีกนะ ดูว่าหมุนได้นะ ดูว่า เออเบากว่า power อีกนะผมบอกไว้ นี่ ขายตามสภาพนะครับ นี่ ก็มี ที่ล้อก็มีน้ำมันเยิ้มๆหน่อยนะ แต่ก็ใช้ได้ผมใช้อยู่ มันเนี่ย มันเป็นจาระบีนะผมอัดจาระบีแล้วก็มันเยิ้มนะ เรา วิ่ง วิ่งไปไกลเกินนะแต่ว่าผมขายตามสภาพนะครับคันนี้ นี่น้ำมัน นะครับ อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมมันเยิ้ม ผมลืมขันน็อตนะครับ มันจะมีน็อตอยู่นะ ต้องขันนะครับไม่รู้ น็อตมันง่านะครับ นี่ครับ กันนี้ก็ ขายตามสภาพนะครับ ผมจะที่ขายไม่ใช่เป็นอะไรรถใช้งานดีมากนะครับ เพลาเดียว ที่ขายก็ไม่ใช่เพราะอะไรไม่ใช่เพราะรถเสียรถอะไรนะครับผมก็ใช้อยู่ปกตินะครับคันนี้ นี่ส่วนล้อก็ใช้ปกติเลยนะครับ นี่ครับยางยัง เต็มๆอยู่เลยนะแต่ก็มันมีแหก มีนี่มีที่ขอบนะ เพราะโดน แขนนะครับก็ไม่ใช้ได้ครับ ไม่เป็นไร นะครับห้าหมื่นห้าเฉพาะตัวรถครับถ้าจะเอาผานนะครับ เพราะผมจะซื้อกันใหม่นะครับ ที่ขายนะครับผมจะซื้อ L ยี่สิบสี่ L ยี่สิบหกนะครับ ใส่ผานนี้ได้นะครับแต่ถ้าใครอยาก จะอยากได้ผานไปด้วยก็ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นปลายปลายนะครับประมาณหกหมื่นนะตีว่าประมาณหกหมื่นจานนี้ ผมก็ซื้อมาครับจานผมซื้อนอกนะครับ ผมก็ขายด้วยถ้าใครอยากจะซื้อนะครับเอามาย้ำกันอีกทีครับ ตัวรถเปล่าๆห้าหมื่นห้านะครับ ถ้าพร้อมจานหกหมื่นโอเคไหมครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็ใคร อ่าสนใจก็ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างก็ได้นะครับเบอร์ผมนะ นี่ครับ ให้ท่อไปด้วยนะครับ อ่ากระจกนาซาหนึ่งบาน พัดลม ใช้ได้ไหม พัดลมเนี่ยมอเตอร์มันไม่ค่อยดีนะ ไปดูนะวันนี้มอเตอร์เสียเลย โอเค นี่ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขายซื้อยี่สิบหกแรงนะครับโอเคครับ ติดต่อได้ครับเดี๋ยวผม ตั้งเบอร์ไว้ให้นะครับใต้คลิปครับ โอเคครับ